ไปกับป้าใช่ไหม ไปกับป้าใช่ไหม
ไปกับแม่ไปไปกับแม่ไปไปกับแม่
ไปกับป้าหรือไปกับแม่
โอ้ยผูกตูดเลย
อามามาตูดให้อามาตูดให้ อ่า อาไปเอาเอาเอาที่ไหนไปเอาอะไรอะป้ามาทำร้ายโออีกแล้ว ไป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 เดินไปส่งด้วยไปส่งด้วย
เดิน
อืม ไม่ต้องขึ้นมารับแล้วนะ น้องสาวแม่โอเอามาฝาก ไม่รู้ยี่ห้ออะไรทุกคนอร่อยมากเนี่ยขนมจีบปูนี่สุดยอด นุ่มมากเนื้อปูแน่นๆเนี่ยแม่จะพูดน่ะก็เถียงขึ้นมา เนี่ยไม่รู้ยี่ห้ออะไรทุกคนอร่อยสุด เถียงขึ้นมา เออ นี่ของเราอ่ะอันนี้แต่ว่าให้กินชิ้นเล็กๆ เดี๋ยวไม่เคี้ยว อืม เดี๋ยวเหอะเอาไป เอาไปเอาไปให้ป้านู่นเอาไปให้ป้ากวาด
กวาดเลยนี่ใครทำอะไรไว้นี่ทำอะไรไว้กวาดเลย
เขาบอกว่าลูกเขากัดใบไม้ไว้เขาให้ลูกเขากวาด
เนี่ยใบไม้เลยกวาดเลย กวาดไป
อ่ะ
นี่กวาดพื้นนี่
กวาดได้ไหม
ไม่ใช้ได้
นี่อะกวาดให้ดูดิ
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยกวาดเนี้ยกวาดเนี้ยของใครเนี่ยฮะ ฮะ
ของใคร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 กัดใบไม้
ใครทำไว้
ฮะ ใครกัดใบไม้
ใครทำไว้เนี่ยเอ้า
เออ
มากวาดเลย
เอาเร็วไปกวาดให้เรียบร้อย
มากวาดให้เรียบร้อยเออกวาดไป เออกวาดไหน กวาดดิ
เออกวาดไปทำความสะอาดแล้วใช้ได้หน่อยไม่นอนเฉยๆทั้งวี่ทั้งวัน เออ
เออกวาดพื้นกวาดนี้
โอ้ยเอาเอาไปให้รางวัลเขาก่อนไปไปไป
รางวัลลูกเขากวาดพลาดเหรอ
เออเอาไปรางวัลค่ากวาดบ้านก่อน ค่ากวาดบ้านค่าแสดง อ่ะเอาไปป้าให้หน่อย
อืม
นั่น
ช้า
เออเอ้ยหยุดหยุดอ่ะมันไม่เข้าปากลูกมันตก มันไงข้างชามเออ เนี่ยต้องให้แม่ให้ใช่ไหมป้าไม่รู้เรื่องเออ อ่ะ อืม เอาน้องบอลลงไปเหรอเอาน้องบอลลงไปกินข้าวเย็นเหรอ เหรอไม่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 คิดว่าจะเข้ามาดึงต้องไหม้ไว้ก่อน อ่ะ ไปเลย ไปเอาชามเอาชาม ไปเลยไปในครัวเลยเออ รอก่อนเดี๋ยวเอานี้ใส่ให้ อ่ะ อ่ะเอ้ยหวัดดียังเออ แล้วหอบแดกเลยใช่ปะร้อนหอบแดกเลยใช่ปะใช่ปะได้ข่าวว่าดิฟขึ้นมาเลย ได้ข่าวว่าดิฟขึ้นมาเลยใช่ไหมใช่ไหมคะ นี่อ่ะเห็นไหมอันเนี้ยอย่างที่บอกนะว่า คิดถึงหลุมเขียวแพนด้าก็เอาเข้ามาได้แค่นี้นะคะเพราะว่าอันนั้นน่ะขอบมันหนามากไม่มีที่เต็มแล้ว อ่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาสวัสดีค่ะ โอเคค่ะ รอตรงนี้อย่าแม่หยิบให้ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะไก่อบแก้ร้อนเดี๋ยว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  เดี๋ยวอ้าวหลอกล่อไก่นิดนึงอ่ะไป โอเค อันนี้ก็ต่อไปก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ ขุดที่นอนแม่นะ <laughs> สเต็ปเดิมค่ะทุกคนชักดิ้นชักงอค่ะอ่ะปล่อยเขาชักดิ้นชักงอไป สุขมากเหรอสุขใจมากใช่ไหมในขนมชิ้นใหญ่สุขใจมากใช่ไหม ฮะ ฮะสุขใจมากชักชักชักใหญ่เลย นั่นแน่ กระโดดเอาลูกนั้นแต่ไปลื้อตะกร้าต่อเป็นไงล่ะ เออเออเออ อ่ะขึ้นมานอนกัดดีๆไป อ้าว ยังไง ไปหยิบรีโมทให้ป๊าหน่อยไปป๊าเขาจะเปลี่ยนทีวีละไปเอารีโมทมาเอารีโมทมาให้ก่อน เออ เอาไปให้ป๊านะ อ่ะเอาไปให้ป๊า อ่ะหล่นแล้วถวยแล้วทีเนี้ยหล่นพื้นแล้วจะคาบได้ไหมอ๋อได้เว้ยอ่ะแล้วป๊าหายไปไหนทำไงอ่ะ เอาเอาให้ป๊าก่อนเอาไปให้ป๊าสิ แล้วป๊าหายแล้วทำไง อ่ะ ให้ป๊าสิ ให้ป๊าสิ
ป๊าสิป๊าจะเปลี่ยนยังไงล่ะ
เออ ให้ป๊าสิ
ดูให้ป๊าก่อนไปเอาขนมแม่ไปเอาขนมกับแม่ไปกับแม่ไปเอาที่แม่
เอารีโมทให้ป๊าก่อน
เอาที่แม่เลย
อ่ะแล้วเอาขนมไปรอตรงที่นอนหนู อ่ะหยิบมา หยิบมาสิหยิบมาหยิบขนมมา อ่ะแล้วไปรอที่ที่นอนหนู อ่ะไป เออ อ่ะนั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อีกข้างหนึ่ง อ่ะแล้วไปหอมป๊าก่อนไปหอมป๊าก่อนไปไปหอมป๊าก่อน
เยอะเนอะ
หอมด้วยหอมซ้ายหอมขวาเออ <laughs> ดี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 ตั้งใจดีดี
อืม
<laughs>
ขึ้นเลย
เออมา คอยคอยนั่งคอยก่อน
เอามา
เออนั่งคอยดีๆนั่งคอยดีๆเก่งมากเนี่ยให้ทำเยอะแล้วให้ชิ้นแค่เนี้ย พอใจไหม พอใจไหมเดี๋ยวไปนั่งรอก่อนดีๆนั่งรอก่อนดีๆ เออ ไหนอะป๊าก็จะกินด้วยทำไงอะพาเพลิน ป๊าเขาจะกินด้วยทำไง
ให้ป๊าก่อนนะ
ให้ป๊าก่อนนะแม่ให้ป๊าก่อนนะแม่ให้ป๊าก่อน
ให้ป๊าก่อนนะ ให้ป๊าก่อนนะ
อ่าแม่ให้ป๊าแล้วนะ ไม่ห่วงหรอกเพลินเป็นเด็กดี ไม่ห่วงกินหรอก อ่ะเห็นไหมชิ้นใหญ่แล้วเคี้ยวดีๆอย่าให้ติดคอ ติดคอไหมแม่ขอดูซิ ติดคอหรือติดแขว นะ
แม่ดูก่อนให้แม่ดูก่อน
ไหนแม่ดูก่อนติดคอไหม ติดคอป่ะ เออไม่ติดหรอกคนเก่งอ่ะอ่ะไปเข้าที่นอนได้ละไปเข้าที่นอนกับป๊าได้แล้วแม่จะดับไฟแล้วค่ะ วันนี้แม่เพลียมากแม่เพลียสมองเพลียหัวใจมากไป เข้าที่นอนไปเร็วคนเก่งดับไฟแล้วไปเร็วๆน่าไปเข้าไปนอนกับป๊าอึ๊บลุก ไปเร็ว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  แล้ว <laughs> เอางั้นดับไฟนะเออไปไปไปเข้าที่นอนแยกย้ายค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะ